เอ๊ะยังไง ภาพว่อนเน็ตไฮโซปอมีรอยแผลที่แขนตอนบวชด้วย หากจำกันได้หลังจากเกิดคดีแตงโมไม่นานนัก ก็มีคนจับผิดแก๊งบนเรือว่ามีรอยขีดข่วน ซึ่งแผลที่ชัดที่สุดก็คงจะเป็นไฮโซปอ โดยตอนนี้แก๊งบนเรือทั้ง 5 คนไม่ว่าจะเป็นแซน กระติก จ๊อบ ปอ โรเบิร์ต ถูกจับผิดว่ามีพฤติกรรมหลายอย่างที่น่าสงสัย อย่างเช่นจ๊อบที่มีประเด็นเรื่องเสื้อขาด และภาพก้มๆเงยๆท้ายเรือตอนเกิดเหตุ รวมถึงเรื่องที่มีรอยช้ำที่รักแร้กับรอยข่วนที่คอ พอถูกนักข่าวถามมีอาการไม่พอใจ แถมบอกให้ไฮโซปอกดดันนักข่าวให้ลบภาพด้วย นอกจากนี้ทางด้านแซนก็ยังมีคนสังเกตเห็นว่าที่บริเวณข้อมือมีรอยช้ำ ลักษณะคล้ายกับแผล ขณะที่เจ้าตัวไปจำลองเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ ส่วนไฮโซปอก็ถูกจับผิดภาพใส่เสื้อยืดสีดำ ขณะกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน พบมีรอยข่วนที่แขน ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เหมือนจะจบลงไปแล้ว เพราะแต่ละคนก็ออกมาเคลียร์ชัดว่าไม่มีใครมีบาดแผลเลยสักคน อาจจะเป็นการตัดต่อภาพหรือเป็นแสงและเงา แต่ล่าสุดค่ะ โลกโซเชียลก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง เนื่องจากมีตาดีไปสังเกตเห็นว่าไฮโซปอก็ยังมีรอยแผลเดิมเหมือนวันแถลงข่าวในช่วงที่เจ้าตัวนั้นไปบวช ซึ่งลักษณะแผลนั้นก็เหมือนกันมากๆ ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในตอนนี้ โดยเรื่องนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามีการตัดต่อภาพขึ้นมาเพื่อสร้างเรื่องเหมือนครั้งก่อนอีกหรือไม่ หรือว่าจะเป็นรอยแผลจริงๆ งานนี้ก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก